Off we go again. So this is our second trip with our New Age caravan. So this time we are going to go toward up north, which is like Port Hedland, 80 Mile Beach, and Port Smith, and also Broome, Cape Leveque, and then we're coming down back to Pradu Station. อันนี้รอบสองนะคะ เราจะไปแคมปิ้งกันครั้งนี้จัดเต็มมากเลย คือมีทุกอย่าง เตรียมจะพาไปเที่ยวทางเหนือนะคะเพื่อนๆ ก็ฝากติดตามช่องของยุ้ยด้วยนะคะ อีก 445 กิโลนะคะ On our way to Port Hedland. ใกล้ถึง Port Hedland แล้วนะคะ ประมาณอีก 300 กิโลค่ะ We nearly at Port Hedland, so about 300 kilometers to go. We gonna stop for petrol at Auski, yeah, Auski petrol station. เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ ที่ปั๊มออสกีนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลย ประมาณ 28 องศานะคะ คือไม่ร้อนเลยค่ะ ไม่มีแสงแดดเลย ถ้าเพื่อนๆมองเห็นนะคะ นี้เราจะไปชมวิวกันนะคะ ครั้งแรกเลยตั้งแต่มาอยู่ทางเหนือ ขับรถผ่านตลอด แต่ไม่เคยขึ้นไปดูเลยว่าจุดชมวิวสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปดูกัน We just about to go up to this lookout before we head off to Auski petrol station. We have been driven past here many times. Huh? We never ever take a turn and go and have a look. So today we're gonna go check it out. We're taking our caravan up as well to the lookout. So this is gonna be excited. We just have a quick stop to the lookout. จอดพักแป๊บหนึ่งนะคะ ขับรถมาประมาณ 2 ชั่วโมงละ เริ่มเมื่อยละ ดอกไม้นะคะ ยังมีดอกไม้อยู่เลย อันนี้เขาเรียก bush lavender นะคะ หรือดอกไม้ลาเวนเดอร์ป่านั่นเองนะคะ มีที่นั่งให้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าจะมาแคมป์ที่นี่ก็ได้ ไม่ใช่ And say hi. Hi. ต้นไม้สวยมากค่ะ Beautiful tree. มีศาลาให้นั่งด้วย อันนี้เป็นกอหญ้านะคะ ที่ส่วนมากจะมีทางเหนือนะคะของออสเตรเลียนะคะ หรือเขตทะเลทรายนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดเราล้มลงไปตรงนี้นะคะ โอ้โห ไม่อยากจะนึกสภาพเลยค่ะ เจ็บน่าดูเลย เพราะว่ามันเป็นหญ้าที่แบบ อุ้ยตายที่มือ มันเป็นหญ้าที่แบบแหลมมากอะ่ะ เหมือนเข็มเลยค่ะ ถ้าเกิดล้มไปตรงนี้นะ โอ้โห ไม่อยากจะพูดถึง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อย If you guys have come past on Port Hedland, make sure you stop by to this lookout, guys. It looks so amazing, so beautiful. You can see the main road there, the main highway, and this is just like a beautiful gorge, very much like valley. ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ขับรถผ่านนะคะ ถ้าจะไปทาง Port Hedland นะคะ จากนิวแมนหรือจะขึ้นมาจากทางเพิร์ธนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ พากันแวะมาตรงนี้ด้วยที่จุดชมวิวของเรานะคะ ครั้งแรกเลยที่ยุ้ยมานะคะ ขับรถผ่านไม่รู้กี่ร้อยครั้งไม่เคยแวะมาเลยสวยมาก บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ไม่ร้อนไม่มีแดดเลยนะคะ นี่ก็มีรถบรรทุกขึ้นมาด้วย มันเป็นวิวที่แบบ Amazing มากเลยอะสวยมาก ค่ะแล้วก็นะคะอยู่บนนี้นะคะเขาก็จะมีศาลาให้เราด้วยนะคะ สามารถที่จะนั่งพักผ่อนได้นะคะ แล้วก็จะมีที่สำหรับจอดคาราแวนด้วยนะคะ ถ้าใครมีรถนะคะรถบ้านนะคะ ก็มาจอดได้นะคะ แล้วก็มีที่นอนให้อันนี้หญ้านะคะ เต็มเลยเพื่อนๆ ถ้าเกิดล้มลงไปตรงนี้นะคะ ก็นึกสภาพเอา เจ็บเจ็บเจ็บ ต้นไม้สวยมากเลย เล่นโทรศัพท์อีกแล้ว อ้าวอ้าว walking and playing telephone อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ อยากแนะนำด้วยค่ะว่าที่นี่นะคะ ที่ออสเตรเลียดีมาก เขาจะไม่ว่าจุดชมวิวนะคะ เขาจะมีถนนให้ด้วยนะคะสำหรับคนแก่คนพิการนะคะ ข้อดีของออสเตรเลียก็จะตรงนี้แหละค่ะ เขาจะดูแลคนแก่และคนพิการนะคะ ไม่ว่านะคะ ใครๆก็สามารถที่จะลงมาได้ แล้วก็มาชมวิวได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะคะที่เขาให้จอดนะคะ รถบ้านนอนได้นะคะ This is where you can take your caravan or mobile home up here and you can park there. You can keep driving now. Here is one caravan up here from the distance. มีรถบ้านจอดตรงนั้นด้วย ถนนขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นทางแบบนี้หมดเลย ไม่ว่ารถแบบไหนก็สามารถที่จะขึ้นมาได้นะคะ It's got a nice road here, so you can take any car up here, and it's probably take less than not even 3 minutes from the main road. นี่เราก็ขับลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ที่เมื่อกี้เรามองจากมุมด้านบนเราจะเห็นเหมือนที่เป็นถนนนะคะ ตอนนี้เราจะขับผ่าภูเขาไปแล้วนะ สวยมากเลยอะถ้าใครมีเวลานะคะเพื่อนๆจากเพิร์ธอย่าลืมขึ้นมาเที่ยวทางตอนเหนือนะคะ ทางทอมไพรส์แล้วก็ Port Headland นะคะ สวยมากนะคะ ก็จะเป็นวิวอีกแบบหนึ่งที่ทางเพิร์ธไม่ค่อยมีนะคะ หินก็จะเป็นสีแดงๆหน่อยที่นี่ ตอนนี้นะคะมีโควิดเราไปกลับเมืองไทยไม่ได้ เราก็เที่ยวรอให้รอบออสเตรเลียก่อนนะคะ ตอนนี้ออสเตรเลียยังปิดเขตอยู่นะคะ เราไม่สามารถที่จะไปซิดนีย์หรือไปเมลเบิร์นได้นะคะ แต่ก็ตอนนี้ยุ้ยอยู่ที่Western Australia เราก็เที่ยวให้ทั่วแล้วกันเนาะ มีเวลาจนถึงเดือนธันวาเลย นี่รถบรรทุกนะคะ จอดเต็มเลย เราถึงปั๊มน้ำมันกันแล้วนะคะ ที่ออสกีจะเป็นปั๊มน้ำมันเล็กๆเธอเรียกบอกแม่ถ่ายแต่ปั๊มน้ำมันที่ออสเตรเลียนะคะ จะไม่เหมือนที่เมืองไทยคือจะไม่มีเด็กปั๊มนะคะ ต้องเติมเอง